สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาชมต้นแม่ของบันเซเทน่าเลมอนนะครับ ซึ่งผมจะมาหานะครับกระถางใหม่ให้เขานะครับ เดี๋ยวมาหากระถางใหม่เขาว่าเราจะใส่กระถางไซส์ไหนนะครับ เดิมกระถางเขาเล็กนิดเดียวเองนะครับ เป็นไซส์แม่ซึ่งให้ลูกแล้วอยู่ตรงนี้นะครับ มีหนึ่งหน่อนะครับ บันเซเทน่าเลมอนต้นนี้นะครับ ให้หน่อแล้ว เดี๋ยวผมจะได้แยกหน่อเขาออกเหมือนเมื่อวานนะครับ เหมือนที่เราแยกหน่อของสับปะรดสีนะครับ สับปะรดสีนะครับ สายพันธุ์ที่ผมแยกไปเมื่อวานนี้ แต่นี้เป็นบันเซเทน่าเลมอนซึ่งต้นแม่ของเราได้เดินทางไปแล้วหลายต้นนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเปลี่ยนกระถางให้ต้นแม่ต้นนี้ ผมเล็งกระถางนี้ไว้นะครับ กระถางไซส์นี้นะครับ กระถางไซส์นี้ไว้ให้เขานะครับ เป็นกระถางขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวัสดุนะครับ ที่ผมจะเตรียมเป็นวัสดุปลูกสำหรับเขานะครับ สำหรับสับปะรดสีเขาจะไม่ชอบดินล้วนนะครับ จะเป็นพวกเศษใบไม้ เศษไม้แห้งไม้ผุอย่างเงี้ยนะครับ เศษวัสดุถ้าเป็นปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยนะครับมูลสัตว์นะครับ เขาจะชอบแบบนั้นนะครับเดี๋ยวผมจะก่อนอื่นผมจะมาแยกนะครับ แยกหน่อของแม่บันเซติน่าเยลโล่ต้นนี้ออกอขอโทษนะครับบันเซติน่าเลมอนออกก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแยกหน่อนะครับ แยกหน่อเขาออกจากต้นแม่ครับ เมื่อวานผมสวมถุงมือครับ วันนี้ผมไม่สวม แต่ว่าห้ามเอาตัวอย่างนะครับ เพราะว่าสับปะรดสีนี้นะครับ เป็นไม้ที่มีหนามอยู่ข้างใบเห็นไหมครับ แล้วเขาก็จะทิ่มเราได้นะครับงั้นผมก็ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับ นี้เป็นหน่อที่อยู่กับด้านในนะครับ อยู่ในต้นนะครับไม่ได้แยกออกมาจริงแล้วผมจะดึงแต่ผมหักนะครับ ไม่ตายครับ ทดลองครับไม่ตายโอ้มีมดเยอะด้วยครับนี่นะครับคือหน่อที่เราจะเตรียมปลูก เดี๋ยวผมจะนำต้นแม่ต้นนี้ลงกระถางนะครับต้นแม่ต้นนี้ลงกระถาง สังเกตดูใบของเลมอนนะครับ ใบของเลมอนเขาจะสวยนะครับ สวยมากเมื่อยิ่งยิ่งเขาได้แดดเท่าไหร่ก็ยิ่งสวยเท่านั้นนะครับเหมือนกับลูกมะนาวสุก เขาจึงเรียกว่าบันเซติน่าเลมอนนะครับบันเซติน่ามะนาว นี่คือสับปะรดสียักษ์อีกสับปะรดสีสายพันธุ์หนึ่งที่ใบสั้นแล้วก็สวยนะครับ เลี้ยงง่ายทนแดดนะครับ ไม่ต้องเลี้ยงเคล็ดลับในการเลี้ยงคือห้ามดูแลดีนะครับเราไม่ชอบการดูแลดี ถ้าดูแลดีเขาจะตายนะครับ จะต้องปล่อยเขาเป็นธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวผมจะนำหน่อที่เอาแยกมานี้นะครับ ไปลงในกระถางอีกไซส์หนึ่งขอบคุณทุกคนนะครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วผมจะรีวิวให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณครับ